สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล แล้วเริ่มต้นกันที่พรีเมียร์ลีกนะครับกำลังวางแผนในการแข่งขันแบบปิดสนาม และเลื่อนการแข่งขันออกไปอีกนะครับหากสถานการณ์ของโควิด -19 ยังเลวร้าย พรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาประกาศแล้วนะครับว่าในตอนนี้พวกเขากำลังเตรียมแผนงานไว้2แผนนะครับเพื่อเอาไว้กรณีที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอาจจะกลับมาเตะกันอีกครั้งไม่ได้ในวันที่ 30 เมษายนนี้แต่ถึงอย่างไรก็ตามทางพรีเมียร์ลีกก็ยืนยันว่าฤดูกาลนี้นะครับยังไงก็ต้องแข่งขันกันให้จบ โดยณตอนนี้ทางพรีเมียร์ลีกและสโมสรร่วมลีกกำลังหารือเพื่อเตรียมมาตรการการรับมือหากเกิดกรณีการที่ไวรัสโควิด -19 ลุกลามบานปลายจนไม่สามารถควบคุมได้โดยแผนที่เตรียมเอาไว้มี2แผนดังนี้ 1. ให้มีการแข่งขันแบบสนามปิด ในหัวข้อนี้ทางพรีเมียร์ลีกเคยคุยกันในที่ประชุมคร่าวๆก่อนไปแล้วนะครับหากสถานการณ์ของไวรัสโควิด -19 ยังไม่ทุเลาก่อนวันที่ 30 เมษายนซึ่งทางพรีเมียร์ลีกเองอาจจะพิจารณาให้มีการแข่งขันแบบไม่มีผู้ชมในสนามเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ซึ่งเรื่องนี้ทางตัวแทน 20 สโมสรก็เห็นดีเห็นงามด้วยแต่จะให้เป็นมาตรการสุดท้ายหากฟุตบอลแข่งขันกันตามปกติไม่ได้จริงๆ 2. เลื่อนการแข่งขันต่อไปอีก1เดือนจากหัวข้อที่กล่าวไปข้างต้นว่าฤดูกาลนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยังไงก็ต้องทำการแข่งขันให้จบโดยมาตรการการรับรองต่อไปก็คือการเลื่อนการแข่งขันออกไปอีกครั้งเป็นรอบที่3จากเดิมที่เลื่อนมาเป็นวันที่ 30 เมษายน ทางพรีเมียร์ลีกนะครับก็ให้มีการเลื่อนอีกครั้งนะครับเป็นวันที่ 30 พฤษภาคมและต้องทำการแข่งขันให้จบ 38 แมตช์ในวันที่ 14 กรกฎาคมเพื่อไม่ให้กระทบช่วงเปิดฤดูกาลใหม่ โดยทั้งสองทางเลือกที่ทางพรีเมียร์ลีกเสนอเข้ามาก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดว่าการแข่งขันฤดูกาล 2019-2020 จะไม่เป็นการโมฆะและไม่มีการตัดจบอย่างแน่นอนและทางพรีเมียร์ลีกหวังว่าผู้คนนับล้านจะกลับมามีความสุขและเพลิดเพลินกันอีกครั้งหากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ลิเวอร์พูลมาถึง 6 คนรวมพลแข้งพรีเมียร์ลีกค่าตัวแพงที่สุด วันนี้เราจะมาเปิดทีมรวมนักเตะพรีเมียร์ลีกค่าตัวประเมินแพงที่สุดในแต่ละตำแหน่งโดยลิเวอร์พูลนะครับติดเข้ามาถึง 6 คนเลยทีเดียว กิเลียน เอ็มบัปเป้ดาวยิงปารีสแซงต์แชร์แมงสโมสรอภิมหาเศรษฐีแห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสและการประเมินจากเว็บไซต์ Transfer Market ให้เป็นนักเตะที่มีค่าตัวมากที่สุดในโลกที่ 189 ล้านปอนด์ประมาณ 7,182 ล้านบาท ในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมีค่าตัวประเมินมากที่สุดในเวลานี้ก็คือราฮิม สเตอร์ลิงปีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ราคา 144 ล้านปอนด์ประมาณ 5,472 ล้านบาทและหากจัดทีม 11 นักเตะในแต่ละตำแหน่งที่มีค่าตัวประเมินแพงที่สุดจะออกมาดังนี้นะครับ จะมาในแผนระบบการเล่น 4-2-3-1 เริ่มที่ผู้รักษาประตูนะครับแน่นอนอยู่แล้วจะเป็นอาริซงเบเกอร์จากลิเวอร์พูล โดยค่าตัวประเมินไว้ 81 ล้านปอนด์ ส่วนทางแบ็คขวานะครับจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ของลิเวอร์พูลค่าตัวประเมิน 99 ล้านปอนด์ ส่วนเซนเตอร์แบ็กนะครับแน่นอนอยู่แล้วจะเป็นของเวอร์จิล ฟานไดค์ลิเวอร์พูลค่าตัวประเมิน 90 ล้านปอนด์ ส่วนเซนเตอร์แบ็กคู่กันนะครับก็ได้แก่เอลเมริก ลาป็อกซ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในราคาที่ประเมินก็คือ 68 ล้านปอนด์ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับหรือว่าแบ็กซ้ายจะเป็นของแอนดี้โรเบร์ตสันของลิเวอร์พูลค่าตัวประเมิน 72 ล้านปอนด์ เราก็ยับไปที่แผงกองกลางกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่กองกลางตัวรับนะครับจะเป็นเอ็นโกโลกงเต้ของเชลซีค่าตัวประเมินที่ 90 ล้านปอนด์ ส่วนกองกลางอีกคนหนึ่งที่ยืนคู่กันก็ได้แก่เควิน เดอบรอยน์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่าตัวประเมิน 135 ล้านปอนด์ เราขยับไปดูทางปีกขวากันบ้างนะครับจะเป็นโมเมดซาร่าของลิเวอร์พูลค่าตัวที่ประเมิน 135 ล้านปอนด์ ส่วนทางฝั่งซ้ายหรือว่าปีกซ้ายจะเป็นราฮิม สเตอร์ลิงแมนเชสเตอร์ซิตี้มีค่าตัวประเมิน 144 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าตัวที่สูงและแพงที่สุดภายในทีมชุดนี้ ขยับไปที่ กองหน้านะครับจะเป็นซาดิโอมาเน่ของลิเวอร์พูลค่าตัวประเมินอยู่ที่ 141 ล้านปอนด์ และกองหน้าตัวเป้าจะเป็นฮาร์รี่เคนของทอตนัมฮอตสเปอร์ค่าตัวประเมิน 135 ล้านปอนด์นะครับ นี่คือรวมพล แข้งที่มีค่าตัวแพงที่สุดนะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจะเห็นได้ชัดเจนว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะฮะคนที่แพงที่สุดก็คือ ราฮิม สเตอร์ลิง รองลงมาก็จะเป็นซาดิโอมาเน่ และโมเมดซาร่าเควินเดอบรอยน์แฮร์รี่เคนนะครับ ส่วนทีมลิเวอร์พูลครับติดเข้ามาถึง 6 คนเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนทางด้านเจอร์เก้นคล็อปจะไม่ขวางอาเดรียนนะครับหากตัวเขาอยากย้ายทีม Evening Standard นะครับสื่อชื่อดังของอังกฤษเปิดเผยว่าเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยตัวอาเดรียนออกจากทีมหากนักเตะต้องการย้าย อาเดรียนนะครับนายทวารวัย 33 ปีนะครับย้ายมาค้าแข้งกับลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว โดยเข้ามาเป็นตัวสำรองของอลิสันเบเกอร์ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้ลงเล่นหลายเกมในช่วงที่มีอาการบาดเจ็บของนายทวารทีมชาติบราซิลนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ในเกมที่พบกับอัลกอมเรตทำให้ทีมตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจนมีกระแสข่าวไม่พอใจจากแฟนบอลอย่างมากล่าสุดสื่อแดนผู้ดีก็เล่นข่าวว่านายใหญ่ชาวเยอรมันจะไม่ขวางทางอาเดรียนหากตัวเขาต้องการย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยเจ้าตัวมีสัญญากับทีมจนถึงกระทั่งสิ้นสุด ฤดูกาล 2021 นะครับ มากกว่าทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลเสนอตัวช่วยแก้ปัญหาในซูเปอร์มาร์เก็ต จากโควิด -19 นะครับทำให้มีผู้คนแห่กันไปกักตุนสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตกันมากมายและลิเวอร์พูลพยายามเสนอตัวแก้ปัญหาดังกล่าวในชุมชน ปีเตอร์มัวร์นะครับ CEO ของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลพร้อมเสนอตัวเป็นอาสาสมัครในการช่วยเหลือเพื่อควบคุมฝูงชนและการสนับสนุนคนชราในซูเปอร์มาร์เก็ต มีรายงานว่าร้านค้าทั่วไปในเกาะอังกฤษมีความต้องการทางด้านสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างมากและมีการต่อคิวที่ยาวนานขณะที่บางสาขาตั้งใจจะปิดบริการเพื่อป้องกันการซื้อของไปกักตุนเพราะความตระหนกตกใจในสถานการณ์ของประชาชน ข้อความนี้ถึงผู้จัดการซูเปอร์มาร์เก็ตทุกแห่งในย่านเมอร์ซีไซส์เราฐานะผู้ดูแลสนามที่นี่ขอเสนอเวลาและความเชี่ยวชาญในการดูแลฝูงชนจำนวนมากเพื่อจัดการควบคุมฝูงชนและจัดการคิวการเข้าแถวควบคุมการจอดรถและช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้สูงอายุและผู้ทุพพลภาพปีเตอร์มัวร์กล่าวในการทวิตเตอร์พวกคุณทุกคนที่ทำงานได้ดีในธุรกิจของเรามาโดยตลอดและเรายินดีที่จะช่วยเหลือในสิ่งอื่นๆที่พวกคุณคิดว่าเหมาะสมและปลอดภัยในสถานที่ของคุณ มัวยังเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเขายินดีที่จะให้ตัวเองและเจ้าหน้าที่ที่สนามของแอนฟิลด์ไปช่วยงานในร้านค้าเป็นการชั่วคราวอีกด้วยนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับสโมสรลิเวอร์พูลก็ไม่ทิ้งแน่นอนนะครับอย่างที่คำที่มีนะครับนั่นก็คือ You never walk alone นะครับตอนนี้ก็ต้องช่วยกันนะครับส่วนแฟนฟุตบอลก็ต้องอยู่กับบ้านนะฮะรักษาตัวเองให้ดีๆและก็ทำตามคำแนะนำของแพทย์นะครับนั่นก็คือการล้างมือและก็ใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสนี้มันแพร่ระบาดนะครับเนื่องจากตอนนี้ทั่วโลกก็กำลังประสบปัญหานี้อยู่ไม่งั้นพวกเราไม่ได้ดูการแข่งขันฟุตบอลแน่นอนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ 23 มีนาคมซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับ